ฟูจิตอนหกโมงเย็นจ้า สวยเหมือนเดิมจ้า หนาว ท่าทางคงจะหนาว หนาวแน่ๆเลย ดูสิ ไอน้ำแข็งนะนั่นน่ะ เฮ้ย ฟูจิซังญี่ปุ่น น่ากลัวนะ ยักษ์หลับ ตอนนี้หลับอยู่จ้ะ เหมือนอยู่ต่ำๆเนาะ สูงมาก เสียดฟ้า โอ้ยวันนี้ฟ้าสีส้ม ท้องฟ้าสีส้ม ท้องฟ้าสีส้มจ้ะ ดูน้ำก็น่าเย็น โอ้ยเมื่อก่อนแคบๆ เดี๋ยวนี้ทำออกไปกว้างมากเลยจ้า ทุกคน เพิ่งมาดู น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยเลยดิ อันนี้ก็ จาก น้ำที่ใช้แล้วนะคะ มากลั่นกรองเป็นท่อน้ำดี ปูปลาอาศัยอยู่ได้ ไม่ตายค่ะ สะอาดสะอ้าน มีปลาด้วยนะ ปลาคาร์ฟมีปลาคาร์ฟด้วย ตอนเย็นคนจะจูงหมา ซัมโปะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผู้คนเลิกงานกลับบ้าน โอ้ยสวย เดี๋ยวก็มืดเลยจ้า คน ฟูจิซัง เดี๋ยวก็มืดเลยจ้า ฟูจิซัง สะพานฝั่งโน้นซ่อมแซมอยู่จ้ะ ก่อนนี้มันพัง พังเพราะว่าฝน ฝนมาแรงตื่นเช้ามาสะพานหัก สุดยอด จนสะพานหัก โคมัตสึเจแปน ทำงานอยู่อยู่ในซ่อมแซม อยู่ในระหว่างซ่อมแซมจ้ะ โอเคนะจ๊ะ